ครับสวัสดีครับช่องคนสวนคนไร่ครับ วันนี้บ่าวเชียดจะพาพี่น้องมา ฉีดยาคุมในสวนพริกนะครับเนี่ย นี่คือยาคุมหญ้าครับยาคุมหญ้าจะใส่ ก่อนที่วัชพืชงอกนะครับเด้อ ยาตัวนี้สิใส่ในการคุมพวกประเภทหญ้าใบแคบ ใบแคบใบกว้างก็ได้บางชนิดครับ บ่าวเชียดจะฉีดพ่นก่อนนะครับเด้อฉีดพ่นก่อนพอปลูก นี่ก็ฉีดไว้ประมาณ อาทิตย์นึงครับบ่าวเชียดจึงจะกลับมาปลูก ฉีดพนักงานก็จะฉีดฉีดให้ทั่วเลยครับทั่วบริเวณแปลง ทั้งร่องกลางทั้ง ตรงที่จะปลูกพริกนะครับเด้อ ฉีดคุ้มไป เพื่อนนี้ก็อยู่ประมาณ สองงานนะครับเด้อ สองงานที่ใช้ยา ตัวนี้อยู่ประมาณห้าร้อยซีซี หรือครึ่งลิตร ก็ทั่วอยู่ครับ ห้าร้อยซีซีนี่ก็ทั่ว ครับจะฉีดคุ้มทั้งทั้งขอบแปลงทั้งหลังแปลง ถ้าเฮาบ่คุมไว้ครับหลังจากที่เฮาปลูกหรือรดน้ำบักพริกลงไปในระยะหนึ่งครับวัชพืชมันจะงอกขึ้นไว มาแย่งต้น มาแย่งอาหารจากพืชของเฮานะครับเด้อ ต้องฉีดคุมไว้